สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่อ้อนอีกครั้งนะคะ กับรายการเค้าว่ากันว่าค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะ โรคหัวใจไม่ได้เกิดเฉพาะบุคคลที่เป็นผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ ในเด็กก็สามารถที่จะเกิดโรคหัวใจขึ้นได้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ควรจะหมั่นสังเกตอาการของลูกน้อยนะคะ ว่ามีอาการผิดปกตินะคะ อย่างไรบ้าง เพราะว่าโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพาน้องๆมาพบกับแพทย์ได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ค่ะ วันนี้พี่อ้อนจะพาทุกท่านมาพบกับกุมารแพทย์โรคหัวใจในเด็ก ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพระยองของเรานะคะ คุณหมอปุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงจุฑารัตน์โอเซกนะคะ เป็นกุมารแพทย์โรคหัวใจประจำโรงพยาบาลกรุงเทพระยองค่ะ
ค่ะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้พบกับคุณหมอเฉพาะทางในด้านของโรคหัวใจโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่อ้อนมีคำถามค่ะ ที่เคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่หลายท่านมีข้อสงสัยนะคะ ขออนุญาตเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ คุณหมอ เขาว่ากันว่าโรคหัวใจในเด็กเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่กำเนิดจริงหรือไม่คะ
ค่ะโรคหัวใจในเด็กเนี่ยนะคะ เจอได้ตั้งแต่ในท้องเลยค่ะ แล้วก็หลังคลอดออกมาเนี่ย บางคนก็จะแสดงอาการหรือไม่แสดงอาการก็ได้ค่ะ
อย่างนี้เราจะทราบได้อย่างไรคะ หรือว่ามีวิธีการสังเกตยังไงว่าลูกของเราเนี่ยจะเริ่มป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วคะ
ค่ะ อาการแสดงของโรคหัวใจนะคะ ก็จะมีได้ตั้งแต่เขียวหรือกลุ่มอาการที่มีอาการเหนื่อย ดูดนมได้ลำบาก หายใจหอบเป็นต้นค่ะ
โอ้โห อันนี้นี่ต้องระวังกันเป็นพิเศษเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคำถามต่อไปนะคะ คุณหมอปุ้ย เขาว่ากันว่าโรคหัวใจในเด็กเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้จริงหรือไม่คะ
จริงค่ะ บางโรคก็สามารถหายได้เองนะคะ โดยเฉพาะโรคที่มีรูขนาดเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดตามแล้วก็หายไปได้เอง แต่บางโรคก็ต้องอาศัยการผ่าตัดค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็ไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะ
เนาะ ค่ะสำหรับการวินิจฉัยและเครื่องมือการตรวจรักษาของกลุ่มโรคหัวใจต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณหมอปุ้ย
ค่ะ ก็ในกรณีถ้าสงสัยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดนะคะ ก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็มีการตรวจดูเอ็กซเรย์ดูปอดนะคะ ว่ามีปอดแฉะ มีหัวใจโตหรือเปล่า แล้วก็มีการดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะค่ะ ดูว่ามีหัวใจห้องไหนโตผิดปกติหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็จะมาทำอัลตราซาวด์หัวใจที่เรียกว่า Echocardiography อะค่ะ เพื่อดูโครงสร้างของหัวใจ
ค่ะ
ดูการทำงานของหัวใจ รวมไปถึงเส้นเลือดต่างๆนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
การทำ Echo เนี่ยจะสามารถวินิจฉัยโรคหัวใจได้มากถึง 90% ของโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเลยค่ะ
อื้อหือแสดงว่าเครื่องมือนี้ทันสมัยและแม่นยำมากเลยนะคะแต่เอ๊ะคุณหมอปุ้ยคะนอกจากโรคหัวใจที่คุณหมอปุ้ยได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่ยังมีอาการอย่างอื่นหรือโรคหัวใจอย่างอื่นไหมคะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรที่จะพึงระวังแล้วก็รีบพามาพบแพทย์ทันทีค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีไม่ใช่หัวใจพิการแต่กำเนิดแต่เป็นการเต้นของหัวใจผิดปกติอะค่ะซึ่งกลุ่มนี้มักจะมาด้วยอาการเป็นลมหน้ามืดหมดสติหรือว่ารู้สึกใจสั่นนะคะกลุ่มนี้เราก็มีการตรวจพิเศษเพิ่มเติมเช่นดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจหลังจากนั้นเราจะมีการติดตามดูการเต้นของหัวใจตลอด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
24 ชั่วโมงเรียกว่า
อือหือ
Holter Monitoring อะค่ะ
อื
ซึ่งจะทำให้การวินิจฉัยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนี้สำเร็จอะค่ะ
ม โอ้โฮเพราะฉะนั้นได้ฟังคุณหมอปุ้ยแบบนี้แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะบางท่านที่สงสัยว่าบุตรหลานของเราอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจต่างๆอย่างเงี้ยสามารถที่จะ walk in เข้ามาปรึกษากับคุณหมอปุ้ยได้วันไหนบ้างคะ
ค่ะ หมอออกตรวจวันเสาร์อะค่ะช่วงเที่ยงถึง2
ค่ะ
ทุ่มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ศูนย์สุขภาพเด็กนะคะประจำโรงพยาบาลกรุงเทพระยองค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราได้รับความรู้อย่างมากมายนะคะและเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่ทุกท่านนะคะจากคุณหมอปุ้ยนะคะวันนี้พี่อ้อนอยากจะให้คุณหมอปุ้ยช่วยแนะนำนะคะวิธีการปฏิบัติตัวหรือวิธีการใช้ชีวิตประจำวันสำหรับเด็กๆในกลุ่มโรคหัวใจว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะในเด็กกลุ่มโรคหัวใจนะคะก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอะค่ะเพียงแต่ต้องกินยาสม่ำเสมอแล้วก็มาติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ท้ายนี้คุณหมอปุ้ยอยากจะฝากอะไรสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านบ้างคะ
ค่ะก็คือหัวใจลูกก็เหมือนหัวใจของพ่อแม่นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพของลูกโดยการพามาตรวจถ้าเราสงสัยในกลุ่มโรคหัวใจในเด็กค่ะ
สำหรับวันนี้พี่อ้อนก็ขอกราบขอบพระคุณคุณหมอปุ้ยมากๆเลยนะคะที่มาให้สาระและความรู้กับพวกเรานะคะอย่าลืมนะคะช่วงนี้ไม่ประมาทกาดอย่าตกค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย